โอเคนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะหลานๆทุกคนนะ พยายามอย่างเต็มที่เลยเต้นยิ้มหวานทุกคนนะอืมอย่าห่วงสวย เข้าใจไหมสวยได้ก็ดี ไม่สวยก็ไม่ต้องไปแข่งคนอื่น เจ็บเนื้อเจ็บตัว
สวัสดี วันนี้ผมประธาน เออเป็นเป็นประธานพิธีเปิดบ้านโรงเรียนวัดนวลนรดิศ เออ วันนี้ก็มาเปิดบ้านนิดนึงนะครับ มีเด็กมาต้อนรับผมอย่างล้นหลามนี่ครับกล้องแพนไป ดู ใช่ครับล้นสนามเด็กเอ้ยเขาเนี่ย อันนี้มันมันมีการปะทะกันนิดหน่อยครับไอ้โทษน้องพี่ยืมแป๊บนึงยืมพื้นที่แป๊บนึง วันนี้ <laughs> ประธานประธานต้องยืมมายืมพื้นที่เด็กครับเด็กใช้สอย วันนี้ประธาน ประธานจะไปเปิดห้องเรียนอัจฉริยะให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูนะครับผมสวัสดีครับ
เอาประธานทำอะไรครับประธาน ประธานทำอะไรฮะ
เดินกลับบ้านฮะ
ฮะ
เอาเดินไม่สิก็คน
เขา
ประธานเหนื่อยแล้วประธานเดินกลับบ้านแล้ว
ไม่มีรถมารับอ่ะ
ฮะ
ไม่มีรถมารับอ่ะ
มี มีฮอมารับนะแต่พื้นที่มันเล็กไปฮอเข้าไม่ได้ต้องไปต้องไปขึ้นหน้าปากซอย
เฮ้ย
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา
โคตรแน่นครับ
วันนี้เราจะมาเราจะมารีวิวนะครับห้องเรียนอัจฉริยะในโรงเรียนวัดนวลนรดิศนี่ดูป้ายเลยดูป้าย นี่คือห้องเรียนอัจฉริยะครับผมงบประมาณบอกเขาไปใช้เท่าไหร่ห้องเนี้ย
ห้องเนี้ยทั้งหมดเนี่ยใช้หนึ่งล้านสี่แสน ห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้าบาท ซึ่งเป็นงบประมาณที่ ห้องหนึ่งอ่ะอืม
อันอันอันนี้แค่แค่กระจกนะหนึ่งล้านสี่แสนครับผมแค่กระจก อันนี้คือ เออ
หนึ่งล้านสี่แสน
ใช่อันนี้คือกระจกอัจฉริยะกระจกประตูนี่เดี๋ยวเราเราไปดูข้างในดีกว่าครับผมว่ามันเป็นยังไง
โอ้โห
นี่ครับ
เป็นระบบที่
ห้องนี้นะครับผมใช้ระบบเออเขาเรียกว่า touch screen touch screen ในการเปิดประตูนี่ครับดู ลองปิดครับปิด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  ปิด <laughs> ปิด เนี่ยเอาภาพจากไหนเนี่ยผ้าอะไรเนี่ยนี่มันผ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ กูลืมที่ต้องปิดด้วย
นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกครับห้องนี้ ห้องนี้ใช้ระบบเปิดไฟนะครับใช้ระบบสั่งการด้วยเสียง นี่ดูวางไมค์ก่อน
อ๋อ
เนี่ยเอาอ๋ออ๋อสว่างแฉะครับอืมแค่ตบมือหยิดแล้วอ่ะ
แล้วแพงไหมอันนี้แพงไหม
อันนี้คือวิศวกรเออเครื่องยนต์เนี่ยได้วางรากฐาน ระบบไฟเนี่ยไว้ประมาณแบบสิบล้านครับผม
นั่นแต่ห้องมันล้านสี่นะ
ฮะ
ล้านสี่
ล้านสี่แค่นี่ประตูประตูประตูก็ล้านสี่แล้ว
อ๋อ เอาป้ายนี้เอาป้ายนี้ทำเพื่อกระจกโดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ ไอ้อันนี้เนี่ยเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญครับคุณแนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมนายอัจฉะครับผมนามสกุลดียะนะครับเป็นเป็นผู้ก่อตั้งเนี่ย ห้องนี้เองครับ
หมายถึงสร้างห้องนี้
โครงสร้างครับโครงสร้างเอ้าเชี่ยแปลก
เป็นกรรมกรอะไปบอกบอกเขาว่าบอก
อะไรอ่ะ อะไรวะ
อะไรของสร้างอะไรของมึงวะมา ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ เอ่อ อะไรฮะทำอะไรครับ
อยู่ในโซนของ
ทำอะไรเอาเฮ้ย
ฮะ อยู่ในโซนของ โต๊ะ อยู่ในโซนของโต๊ะอัจฉริยะครับ
คือตัวนี้เนี่ย คือผมบอกเลยมันมีความพิเศษที่แบบมันออกแบบโดยช่างชาวฝรั่งเศส เขา เขาก็ชื่อว่าเซเนดีนซีดาน
เซเลดีนซีดาน
ใช่เรียกเรียกใครไหมรู้จักรู้จักเออช่างคนนี้ไหมฮะ
โอ้ชื่อเสียงเขา เลื่องลือมากครับผมเรื่องการทำโต๊ะเนี่ย
เรื่องการทำโต๊ะด้วยนะ
เออ
โต๊ะโต๊ะเรียน
โต๊ะนุกอะ อะไรวะ
โต๊ะเรียนกูก็เลยจะเล่นโต๊ะไม้กับโต๊ะเหล็กเลยสัตว์
อ๋อโทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือห้องเรียนปกติเออจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมฮะนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูป
มีของมันนี่
เออ เต็มเต็มวิดีโอแล้วเนี่ยโต๊ะไอ้สัสคือที่ทุกคนเห็นนะครับ โต๊ะปกติมันจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมฮะแต่โต๊ะนี้นี่ดูมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรฮะสี่เหลี่ยม
สี่สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไรนะ
สี่เหลี่ยมข้าวหมูครับสี่เหลี่ยมข้าวหมู
ทำไมถึงเป็นข้าวหมูอะ กูส่งยากไปใช่ไหม กูส่งยากไปใช่ไหม
มึงจะตอบว่าอะไร
ฮะ
แล้วมึงจะตอบว่าอะไร
เพราะมันไม่ใช่คางไก่คางเป็ดนะ เชียวนี่นะครับเราจะมาดูสรรพคุณของเก้าอี้อัจฉริยะครับผม
เยี่ยมเรียกเป็นยา
มันจะ มันจะ เราเราสามารถเรียกมันมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับผมตามที่เราต้องการ แค่แค่เราคิดก็มาแล้วครับมาเก้าอี้มา เป็นไงเก้าอี้มาแล้วครับนี่นี่คือสรรพคุณของเก้าอี้อัจฉริยะครับผมมันจะมาตอนที่เราต้องการมันครับผมเนี่ยครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูว่าเยอะไป
อัน อันนี้อันนี้ไม่ได้คิดนะมันมาเอง สงสัยสองแถมหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
นอกจากให้คิดแล้วเก้าอี้มาเนี่ยมันทำอะไรอะไรได้บ้าง
<laughs> เนี่ยนี่คุณต้องบอกเลยเพราะว่าคุณเป็นคุณ
คุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะ
คุณ ใช่ครับอันนี้คือคุณอ่าแนะนำตัวอีกแล้วครับ
ผมนายอัจฉะครับผมริยะนะครับเป็น ผู้ก่อ
ผู้ก่อ
เออก่อตั้งเอา
ผู้ก่อฟืนก่อไฟก่ออิฐไอ้สัน คือ เก้าเก้าอี้ตัวเนี้ยนอกจากแบบเราจะแบบเรียกมันมาได้ เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับมันสามารถ เคลื่อนไหวตามอัตโนมัติครับผมนี่เราไปดูการเคลื่อนไหวของเก้าอี้นะครับ
Down, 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 down. Guess who's back? Back, back again. Shady's back. Tell a friend. Now everyone report to the dance floor. All right, stop.
อ๋อมันเป็นเก้าอี้ที่แบบแค่สั่งให้เดินแค่เสียงปรบมือเนี่ยมันก็เดินไปข้างหน้าเนี่ย อ้าว ไอ้สัตว์หยุด
อายุล่า <laughs> ต่อไปนะครับจะเป็นเอ้ยผมผมลืมบอกไปคือตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยผมลืมรีวิวผ้าม่านไป ผ้าม่านเนี่ยมันเป็นแบบ ผ้าม่านผ้าม่านอะไรฮะ
มันเป็นผ้าม่านอัจฉริยะครับผม
ครับผมทำไมมันถึงเป็นผ้าม่านอัจฉริยะครับอ้าวนี่ฮะยังยังยังเนี่ย
แค่คิดครับ
นี่
แค่คิดที่ผมแค่คิดนะเนี่ยว่ามันบอกเอออยากได้แสงอะมันก็เปิดให้ผมเลย
นี่ อืม
นะมันคิดเองเออเองได้นะ เออ
<laughs> เอาเปิดเปิดอีกรอบ เปิดดิ
เปิด
เปิด
ไอ้เหี้ย
เอาค้างระบบระบบมันรวนอ๋อนี่นี่ระบบระบบ
เออเออ
ดีเลยดีเลย
ระบบมันช้าหน่อยทำไมมันถึงช้าครับ
กูคิดไม่ทัน
<laughs> ก็นี่ครับนี่สั่งเราสามารถสั่งปิดได้ครับเอาปิด เนี่ยนี่ไม่
เอาเปิด
เอาปิด
เอาเปิด
ปิด
เปิด
ปิด
เปิด
<laughs>
นะแค่ความคิดแค่เสียง มันก็เปิดปิดเองได้นะ
ใช่เหรอวะ ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่านี่คือผ้าม่าน
อัจฉริยะครับผม
ผมแล้วผมอยู่กับนาย
อัจฉริยะครับ
<laughs>
ผู้ก่อสร้างแล้วก็ก่อก่อฟืนก่อไฟนะ
ไปต่อไปเราไปดูโซนต่อไปด้วยครับ
คนต่อไปนี่เป็นอะไรครับคุณฟุก
คือโซนต่อไปเนี่ยผมจะบอกมันเป็นโซนหน้าห้องครับผมที่อาจารย์จะมาเป็นผู้สอนข้างหน้าครับผม อาจารย์นี่ครับ
อาจารย์
กล้องกล้องดูครับอาจารย์เขาจะนั่งอยู่ตรงนี้ครับผม
อ๋อนี่คืออาจารย์เหรอ
ใช่ครับอันอันนี้คือ ไม่รู้ <laughs> ไม่อันนี้ไม่ใช่อาจารย์ครับอันนี้คือนายอัจฉะครับผม
ในอัจฉริยะครับ
<laughs> นายอะไรนะ
อัจฉริยะครับ ผู้ก่อไฟก่อฟืนก่อไฟ
นี่นี่นี่ <laughs> นี่คุณคุณคุณอัจฉะคุณยืนก่อนนะ
อ่ะผมยืนอ่ะผมยืนอ่ะ
เนี่ยคุณคุณเห็นเก้าอี้ฮะนี่นี่คืออันนี้คือเก้าอี้อัจฉริยะครับผมแต่มันมันมันอัปเกรดมาจากเก้าอี้ปกติทั่วไปที่นักเรียนนั่งครับผมเพราะว่ามันเป็นเก้าอี้ซุปเปอร์
อัจฉริยะครับ
ใช่ครับมันเป็นเก้าอี้ซุปเปอร์
มันอัจฉริยะไงมันมันเพิ่มเติมอะไรมาบ้างครับจากเก้าอี้ตัวเก่า
ใหญ่กว่าเดิมครับ <laughs> แค่นั้นแหละอันนี้นี่คุณคุณอัจฉาคุณนั่งเลยครับคุณเป็นผู้รอบรู้
เป็นผู้รอบรู้ใช่ไหมอ่านั่ง
อันนี้ เราเราจะเห็นเอ้ยปกติมันจะมีคอมวางตรงนี้นะฮะ แต่ว่าด้วย
ผม
ด้วยงบประมาณทางโรงเรียนที่ต้องจ่ายหนี้ครับผมเลยต้อง <laughs> เลยต้องขายไปใช่ไหมครับคุณ
อัด
อัจฉริ <laughs> คุณ คุณอะไรนะ
ผมผมอัจฉริยะครับ
เอาอัจฉริยะ
พูดอะไรพูดอะไร
ผู้ขอบขึ้นขอบไป มันแปลกเหรอวะไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ นะนี่นี่นี่แต่แต่ว่า ถึงถึงเราจะขายคอมไปเนี่ยแต่ว่ายังมีคีย์บอร์ดไว้อยู่ครับผม ยังมีเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คุณถือไม้อะไรครับเนี่ย
เป็นไม้อัจฉริยะครับ
<laughs> มันต่างจากไม้ธรรมดายังไงครับ
มันยาวกว่าครับ
เออ แม็ก
อะไรใครแม็กใครแม็กครับ
แม็กอันนี้ อ๋อโทษครับคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะเอาสมุก มุกมุกทีวีอัจฉริยะ เนี่ย
เนี่ยครับ
ทำไมฮะ
ไหลโดนจอครับ หล่อโดนใจครับ
<laughs> ทีวีอัจฉริยะนี่มันอัจฉริยะยังไงครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของห้องอัจฉริยะครับ
นี่นี่คือผมจะบอกเลยนี่ทีวีคือสั่งตรงมาจากอังกฤษเกาะอังกฤษครับผม
ไอ้ครั้งก่อนนี่มันประเทศอะไรวะ
ฮะ
ไอ้แล้วครั้งครั้งก่อนนี่อะไรนะเอามาจากประเทศอะไร
ก่อนอิตาลีสเปนอันนี้อังกฤษครับผม
โอ้
ทีวีมาจากประเทศอังกฤษครับผมคิดค้นโดยช่างชาวอังกฤษชื่อว่าสตีเวนเจอราร์ด <laughs> สตีเวนเจอราร์ดได้ออกแบบกรรมวิธีให้ทีวีเนี่ยออกมาอัจฉริยะที่สุดครับผม
ยังไม่เอาไปยกทีมเลย
<laughs> เราเราเดินมาเรื่อยๆนี่เราจะเจอตะแกรงครับผม อันนี้คือตะแกรงอะไรครับ
ตะแกรงอัจฉริยะครับ
<laughs> ใช่ครับกับ อ่านี่คุณถือ
ผมถืออ่ะ
นี่ครับอันนี้จะเป็น double อัจฉริยะครับผมนี่นี่ <laughs> double อัจฉริยะครับผม ตะแกรงนี่มันคือที่มันอัจฉริยะเนี่ยเพราะว่า มันอยู่ในห้องอัจฉริยะครับผมแค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้ผมจะผมจะให้คุณอัจฉริยะรีวิวนะครับ
ฮะ
อันนี้คือ เสา
สาวเฉยๆอะ สาวเฉยๆครับ
มันคือเสาอัจฉริยะครับผม
ทำไมครับ
ฮะ
ทำไมครับ
เพราะมัน สีเขียวครับ แค่นั้นแหละมันเลยอัจฉริยะครับอะไรที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะอัจฉริยะ เนี่ยครับ
แล้วเมื่อกี้ตะแกรงมันสีขาว
เอาอย่างนี้คุณอัจฉริยะต้องสีเขียวเลยนะ
<laughs> นี่นี่ นี่ตอนนี้คุณอัจฉริยะสีเขียวแล้วครับ <laughs> กลับมากลับมานี่คุณอัจฉริยะกลับมาปกติแล้ว นี่นี่นี่ดูครับอันนี้คืออันนี้คือเสาอัจฉริยะต่อต่อไปต่อไปมันเป็นอะไรครับ ต่อไปนี่มันจะเป็นอะไรครับคุณอัจฉริยะ
ต่อไปครูมาครับ
ต่อไปครูมาครู ครูครับแป๊บนึงครับ ขอขอขอห้าทีครับ ขอห้าทีครับ อันนี้อันอันนี้เสาอัจฉริยะต่อไปเป็นเสาเส้นต่อไปมันจะชื่อว่าอะไรครับ เสาต่อไป
ต่อไปกัน
เสาเสาแรกเสาเสาแรกเสาแรกคือ เสาหนึ่งเสาสองอะครับ เสาเสาเสาแรกเขาเรียกว่าเสาหนึ่งเสาสองครับ วันเด็กไงสัตว์ วันเด็กไงสองสองอ่ะ
ไม่โคตรอัจฉริยะ
สองสองไงวันเด็กอ่ะ แสดงว่าคุณอัจฉริยะไม่เคยเป็นเด็กครับผม นี่ครับ เอ่ออาชอาชบุรีครับ อาชบุรีฮะ ไป จบแล้วครับกับ ห้องเรียนอัจฉริยะ ถ้าใคร ถ้าใครอยากมาเข้าเรียนที่ห้องเรียนอัจฉริยะเนี่ยต้องทำยังไงครับ
สมัครมาเรียนครับ คนคนนอกเข้าไม่ได้
อะไรนะคนนอกเข้าไม่ได้เหรอ
คนนอกเข้าไม่ได้ครับ คนนอกเข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้ครับ
กูไม่ให้เขา
เพราะว่า เออไม่ให้เข้าเนี่ยคุณอัจฉริยะไม่ให้เข้าครับคุณอัจฉริยะเขาบอกไว้เลย